ครับปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตะแปะกินนมตบมือแปะแปะตะแปะกินนม
คักมื้อนี้ ห้อยไปเลย โอ้ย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  อีพ่ออีแม่ข่อย สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนเด้อจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่อง MadamThai ไกลบ้านค่ะ วันนี้มาพร้อมกับลูกชายนะคะ ลูกชายสุดหล่อน้องแทนไทยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ได้หยุดเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านนะคะ ก็วันนี้ก็จะได้ เลี้ยงลูกคนเดียวทั้งวันเลยค่ะ เพราะว่าสามีกับ ลูกชายคนโตเขาไปขับมอเตอร์คอร์สกันนะคะ ก็เลยต้องรับหน้าที่เลี้ยงลูกคนเดียวทั้งวันค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ จิพาเพื่อนๆมาดูเนาะจ้ะว่าชีวิตคุณแม่ต่างแดนอยู่กับลูกเลี้ยงลูกเบิดมื้อเฮ็ดอีหยังกันบ้างเนาะจ้ะ จ้ะ สำหรับมื้อนี้เนาะท้ายคลิปเนาะจ้ะสาก็สิ ชวนเพื่อนๆมาทำน้ำจิ้มลูกชิ้นรสแซ่บกันเด้อจ้ะซึ่งเป็นสูตรของสาเองเนาะจ้ะก็มื้อนี้สาก็ได้ลูกชิ้นเนาะลูกชิ้นปลาระเบิดจ้ะนี่ลูกชิ้นปลาระเบิดกับฮอทดอกแดงค่ะ สาก็ซื้อมาจากแม่ค้าอยู่เมืองอีกเมืองหนึ่งเนาะจ้ะอยู่เมืองสตาวังงานเนาะจ้ะจ้ะมื้อนี้ถ่ายคลิปก็อย่าลืมดูกันเด้อจ้ะสำหรับสูตรน้ำจิ้มลูกชิ้นรสแซ่บของสาเนาะจ้ะ ดูเขาให้ความสนใจ เห็นแนวกินบ่ได้เนาะจ้ะเขาสอบจ้ะ จ้ะมื้อนี้ก็ตามติดชีวิต แม่ลูกอ่อนกันเนาะจ้ะว่าเฮ็ดอิหยังกันบ้างเนาะจ้ะ ก่อนที่สิ ไปดู กันเนาะจ้ะว่ามื้อหนึ่งสากับลูกเฮ็ดอิหยังกันบ้างเนาะจ้ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MadamThai ไกลบ้านกันด้วยเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่สิพาแทนไทยออกไปเล่นข้างนอกแม่ก็เข้าห้องน้ำก่อนเนาะจ้ะ พอแม่เข้าห้องน้ำลูกก็นำมาเข้าห้องน้ำนำโอ้ยเป็นตาอยากหัวเนาะจ้ะพี่น้องคนมีลูกน้อยเนาะแม่ไปทางใดลูกก็ตามติดตูดติดดากแม่ไปทุกหม่องจ้ะ โอ้ยอ่อนซ่อนคัก วันนี้อากาศดีนะคะเพื่อนๆวันนี้อากาศดีมากๆเลย พาแทนไทยออกมาเดินเล่นกันเนาะจ้า แม่กับลูก เข็นไปไหนลูกเข็นไปไหนไป เดินไปเรื่อยๆ แทนไทยขวบ2 เดือนเนาะจ้ะก็กำลัง เดินเก่งจ้ะ เดินแข็งมากๆเลย ใช่ไหมลูก เห็นไหม รถโบราณจ้ะ รถ ของพ่อเขาเขาชอบรถไอ้เก่าเนาะจ้ะ ไปไหนไปไหนเดินไปไหนไปไหน มื้อนี้แดดดีเนาะจ้ะแต่ว่าอากาศก็ยังเย็นอยู่จ้ะลมพัดเย็นก็เลยต้องใส่สูทให้ลูกหนาๆเนาะจ้ะ แทนไทยแทนไทยเข็นรถไปบ้านย่าจ้ะนี่เป็นบ้านของแม่ย่าเนาะจ้ะหรือบ้านย่าของแทนไทยเองล่มแล้วล่มแล้วเห็นบ่ ค่อยๆเข็นลูก
เร็วๆมันก็ล้มตัวลุกขึ้น ลุกขึ้นยังไงเออลุก ลุก คนดื้อนี่ ลุกขึ้นเออนั่นแหละเก่งลูกยืนยืนขึ้น ดูความสามารถเขาเขาจะขึ้นได้บ่ต้องแรงต้องแรงเอาลุกขึ้น อึบอึบ ลุกขึ้น ลุกขึ้น
เออนั่นล่ะ อึบ โอ้เก่ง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 อยู่ตะลาเก่งมากเลย หลังจากพาลูกออกไปเล่นข้างนอกเสร็จแล้วก็ถึงเวลาอาหารกลางวันเนาะจ้าสาก็พาลูกเข้ามาในบ้านมาป้อนข้าวลูกจ้า ป้อนข้าวเที่ยงลูกเสร็จแล้วก็ถึงเวลาแม่จะต้องมาทำความสะอาดบ้านเนาะจ้าทำหน้าที่แม่เสร็จแล้วก็ต้องมาทำหน้าที่แม่บ้านต่อจ้า สาก็จะดูดฝุ่นอาทิตย์ละ2หรือ3ครั้งเนาะจ้า ดูดฝุ่นไปด้วยก็เลี้ยงลูกไปด้วยเนาะจ้า คุณแม่เลี้ยงลูกต่างแดนบ่มีไผเลี้ยงลูกช่วยก็ต้องทำความสะอาดบ้านไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยแบบนี้ละจ้า ดูดฝุ่นทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วก็ต้องมานั่งเล่นกับลูกต่อเนาะจ้า มื้อนี้อยู่บ้านกันสองคนแม่ลูกก็เล่นกับลูกวนไปสองคนจ้า แทนไทยมื้อนี้ก็น่ารักจ้าบ่ดื้อบ่ซนบ่งอแงเลย เป็นเด็กดีมากๆเลยจ้าฝรั่งดังแมบของแม่ สาก็จะสอนลูกพูดภาษาไทยด้วยนะจ้าทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอีสานเนาะจ้าสอนปนกันไปจ้า จ๊ะเอ๊ะ ค่ะตอนนี้ก็ถึงเวลา เที่ยงครึ่งแล้วเนาะจ้ะก็ถึงเวลานอนของแทนไทยแล้วหลังจากแม่พาออกไปเดินเล่นข้างนอกแล้วก็ปั้นป่วนแม่ตอนแม่ดูดฝุ่นแล้วก็ ป้อนข้าวเที่ยงให้แล้วเรียบร้อยป้อนข้าวเที่ยงแล้วก็นั่งเล่นกับแม่นิดหน่อย ตอนนี้ก็ถึงเวลานอนแล้วจ้ะสากะสิแต่งโตให้ลูก ใส่ถุงเท้าใส่หมวกเนาะจ้ะเด็กน้อยอยู่นี่เขาจะสอบ ให้ลูกนอนอยู่บนรถเข็นนะจ้ะนอนใส่รถเข็นแล้วเอาออกไปจอดนอนข้างนอกค่ะเพราะว่าเด็กน้อยจะได้รับอากาศบริสุทธิ์จ้ะถ้าแม่นว่าเอานอนในบ้านมันก็สิอากาศถ่ายเทบ่สะดวกเนาะจ้ะคนนอร์เวย์ก็จะชอบเอาลูกนอนข้างนอกจ้ะ สาก็สิใส่หมวกให้ลูกจักหน่อยเนาะจ้ะเพราะมัน ข้างนอกอากาศมันเย็นอยู่จ้ะ ใส่หมวกแล้วก็ใส่ถุงเท้าให้เขาเนาะจ้ะ เตรียมเอาขึ้นรถนอนจ้ะ ค่ะเอานี่แม่ก็สิมีเวลาไปทำกับข้าวกินแล้วนะจ้ะเลี้ยงลูกหัวฟูหมดมื้อ <laughs> ไปทำกับข้าวกันจ้ะ เอาก็มาเริ่มทำสูตรน้ำจิ้มลูกชิ้นกันเลยเนาะจ้ะ ตั้งกระทะบนเตาแก๊สเนาะจ้ะพอกระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำเนาะจ้ะ กะน้ำ ตามปริมาณที่เฮาสิใส่เลยจ้ะ ในถ้วยใสๆนี่ก็จะเป็นรากผักชีนะจ๊ะแล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกไทยนะจ๊ะแล้วก็เกลือที่สาโขลกไว้แล้วนะจ๊ะแล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้ะนี่ก็น้ำกระเทียมดองจ้ะน้ำกระเทียมดองนี่สาก็จะใส่ตัวหัวกระเทียมดองไปนำเด้อจ้ะหั่นเป็นแว่นๆแล้วก็ใส่ นี่แล้วก็เป็น มะเขือเทศจ้ะสาใส่3ลูกเนาะจ้ะสาก็หั่นเป็นแว่นๆเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นน้ำมะขามเปียกจ้ะสาก็ใส่เกือบครึ่งกระปุกจ้ะ จ้ะ แล้วก็ใส่เกลือจ้ะก็กะปริมาณเอาเนาะจ้ะ ต่อไปก็ใส่น้ำปลาจ้ะน้ำปลานี่สาจะใส่หาช้อนโต๊ะเด้อจ้ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการใส่น้ำตาลจ้าสาใส่น้ำตาลมะพร้าวเด้อจ้าหรือน้ำตาลปี๊บนี่แหละจ้าสาใส่ประมาณ3 ขีดครึ่งจ้า แล้วก็ตามด้วยผงรสดีจ้าผงรสดี3ช้อนชาขาดบ่ได้เนาะจ้าถ้าบ่ใส่ก็บ่แซ่บจ้า ลืมไปบ่ได้เลย ก็คือพริกค่ะพริกป่นค่ะสูตรน้ำจิ้มลูกชิ้นมื้อนี้สาจะใส่พริกป่นหรือพริกผงเด้อจ้าสาชอบเผ็ดก็จะใส่ไปเยอะๆจ้าใครบ่ชอบเผ็ดก็บ่ต้องใส่เยอะเนาะจ้าเอาตามความชอบเลยจ้า พอได้ส่วนผสมทั้งหมดเสร็จแล้วก็ ถึงขั้นตอนการ ร่วนค่ะร่วนหรือกวนนะจ้าสูตรน้ำจิ้มสูตรนี้สาจะบ่ใส่แป้งมันเด้อจ้าสาจะอาศัยว่า กวนตัวน้ำจิ้มไปให้มันโดนๆจ้ะกวนไปจัก45นาทีจ้ะ พอเรากวนจนถึง45นาทีน้ำจิ้มมันก็จะเหนียวข้นแบบนี้พอดีเลยจ้ะนี่จ้ะเสร็จแล้วน้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรเด็ดสูตรแซ่บเฮ็ดขายก็ รวยจ้ะเฮ็ดขายนี่รับรองว่าลูกค้าติดใจแน่นอนแซ่บอีหลีจ้ะน้ำจิ้มสูตรนี้สาขอแนะนำเลย ใครอยากเอาไปทำขายก็เอาไปทำขายได้เลยจ้า แจกสูตรกันฟรีๆเลยจ้า น้ำจิ้มลูกชิ้นเสร็จแล้วก็อย่าลืมโรยผักชีด้วยจ้าโรยผักชีเพื่อความสวยงามและความหอมจ้า ก็มาถึงขั้นตอนการทอดลูกชิ้นปลาระเบิดกันเนาะจ้า เสร็จแล้วก็มาทอดฮอทดอกแดงจ้าพอทอดเสร็จแล้วก็ตักใส่ถาดกันเลยเนาะจ้า ตักใส่ถาดเสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนการราดน้ำจิ้มของเฮาจ้าพี่น้อง น้ำจิ้มแซ่บๆรอเฮาอยู่จ้า นี่เลยโรยน้ำจิ้มไปเลยจ้าโอ้ยเป็นตาแซ่บคักพี่น้องป้องปาย อยากให้พี่น้องได้กินนำเด้จ้า เสร็จแล้วจ้าเตรียมไปกินกันจ้าพี่น้อง ค่ะก็เลี้ยงลูกหมดมื้อแล้วเนาะจ้าทำความสะอาดบ้านเสร็จเรียบร้อยแม่ก็ได้มีเวลามาทำกับข้าวกินเนาะจ้าก็เสร็จแล้วจ้าน้ำจิ้ม ลูกชิ้นสูตรเด็ดกินกับลูกชิ้นปลาระเบิดจ้านี่จ้าอาจสิเหี่ยวหน่อยเนาะจ้าเพราะว่ามันทอดขึ้นแล้วมันถูกลมมันก็สิเหี่ยวเนาะจ้าแล้วก็นี่ไส้กรอกแดงแหลมทองจ้า ก็ลูกชิ้นปลาระเบิดกับไอ้ไส้กรอกแดงแหลมทองนี่สาก็สั่งมาจากแม่ค้าอยู่เมืองสตาวางาเด้อจ้า พี่ Kelly เนาะจ้าถ้าว่าไอ้ เพื่อนๆที่ว่าอยู่นอร์เวย์อยากสนใจอยากสิสั่งอาหารสั่งลูกชิ้นสั่งอาหารอีสานอื่นๆก็สามารถติดต่อพี่ Kelly ไปได้เด้อจ้าสาก็สิเขียนชื่อเบอร์โทรติดต่อของเพิ่นไว้ทางล่างคลิปวิดีโอนี้เด้อจ้า จ้าก็สิมาลองซิมกันเนาะจ้าว่าเป็นจั่งใด ลูกชิ้นปลาระเบิด กรอบแซ่บอยู่จ้า น้ำจิ้มก็เผ็ดเปรี้ยวหวานพอดีพอดี ไส้กรอกแดง กินนี่ หายคิดฮอดบ้านเลยจ้ะ ถ้าอยู่บ้านเฮาเนาะไปตลาดสด ไปหาซื้อมาทอดกินได้เนาะจ้ะ ไส้กรอกอยู่นอร์เวย์มันบ่แซ่บจ้ะมันบ่คือบ้านเฮาเนาะ กับแดง มื้อนี้ก็สิบ่กินให้เบิ่งหลายๆให้เบิ่งหลายเนาะจ้ะก็สิกินให้นิดหน่อยค่ะ คลิปนี้ก็สิ ให้สื่อให้เห็นเกี่ยวกับว่า ชีวิตแม่ ลูกอ่อนต่างแดนในนอร์เวย์มื้อหนึ่งเฮ็ดอิหยังบ้างเนาะจ้ะใช้ชีวิตจั่งใดเนาะจ้ะ ถ้าว่า สามีบ่อยู่บ้าน แม่อยู่บ้าน คนเดียวก็ต้องเฮ็ดซุแนวจั่งซี้ล่ะจ้ะ เลี้ยงอาบน้ำให้ลูก เลี้ยงลูกป้อนข้าวลูกพาลูกไปเล่นเสร็จแล้วก็ต้องกวาดบ้านถูบ้านถูบ้านเอาลูกนอนเสร็จแล้วก็ต้องมาเฮ็ดกับข้าวกินเองจ้ะเฮ็ดกับข้าวเตรียมไว้ให้สามีแล้วก็ลูกๆคนอื่นเนาะจ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ ก็จะประมาณนี้แหละนะจ้ะสาก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แต่ว่าก่อนที่จะจบคลิปก็ ท่านผู้ชมท่านไหนชอบและถูกใจคลิปนี้นะจ้ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MadamThai ไกลบ้านด้วยเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้สาลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า ร่ำๆรวยๆทุกคนเด้อจ้า